ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวคาถาลวงตานะฮะทุกคนครับคาถาลวงตาอะไรล่ะคาถาลวงตาครับพูดผิดนะครับคาถาลวงตานี้เนี่ยมันจะเป็นของอิทาจินะฮะทุกคนครับมันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นอีกานะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับนี่เลยคาถานี้เลยนะครับคาถานี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า crawl อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละช่างมันเหอะชื่อไม่สำคัญนะครับ นี่เลยนะฮะทุกคนวิธีในการหานะครับก็คือให้เราเนี่ย warp ที่เมืองน้ำนะครับ warp มาที่เมืองน้ำเมืองน้ำมันจะอยู่เมืองที่4นะครับพอเรา warp มาแล้วใช่ไหมครับก็ให้เรานะครับวิ่งมาตรงสะพานนะครับนี่สะพานนะสะพานที่มันเป็นสะพานของหมู่บ้านเลยนะครับสะพานใหญ่ๆนะครับวิ่งมาจนสุดสะพานเลยนะครับเราเนี่ยก็จะเจอกับ quest บอสนะฮะทุกคนครับ quest บอสเนี่ยมันจะเขียนว่าไลเซอร์อาคุมะนะครับนี่เดี๋ยวผมจะรับ quest ให้ดูเลยแล้วกันครับปั๊บรับเข้าไปตีบอสให้ตายนะทุกคนพอตีบอสตายแล้วเนี่ยมันก็จะ drop คัมภีร์นะครับ นี่ครับแล้วนี่คาถาลวงตาเฮ้ยทุกคน ผมเหมือนจะโดนคาถาลวงตาของเขาอะโอเคครับทุกคนครับบอสใกล้จะตายแล้วอีก skill หนึ่งก็น่าจะตายแล้วนะครับป๊าบเข้าไปเฮ้ยมันใช้คาถาลวงตาดูมันดิขี้โกงว่ะ เฮ้ยมันใช้เคาน์เตอร์อะขี้โกงอะขี้โกงเกินกู เฮ้ยทุกคนผมตายแทนเฉย เรียบร้อยนะครับทุกคนครับกว่าจะตายโอ้โห เลือดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะครับก็คือว่าผมตีคัมภีร์ไม่ drop นะทุกคนครับก็คือตีจนกว่าคัมภีร์จะ drop เลยนะฮะพอคัมภีร์ drop มาแล้วเนี่ยเราก็จะได้คาถาลวงตามานะครับทุกคน นี่ฮะทุกคนครับคาถาลวงตาของเรานะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับกดใช้ป๊าบ cooldown 27 วินะครับนี่ damage 12,000นะครับดูอีกาทุกคนครับอีกามันจะมีรอบๆเลยนะฮะคาถาลวงตาของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเลยคาถาลวงตาโลกพ่อคาถาลวงตาบูมโอ้ยอีกาโคตรเท่